นี่ครับ
มักกะเตะ
น้ำจิ้มราดเลยไหมหรือยังไงเนี่ยดูเอา
มากล้วยเตะบักกุ้งมากล้วยเตะ
สูตรพิเศษ
ไปสอบถามมาเรียบร้อย
เนื้อสดสดๆมันถึงภาคเหนือก็มีเนื้อสดสดๆเนี่ยครับ ให้
มา
แม่ครัว
จิ้มจิ้มจิ้มถ้ามันจางมันเค็ม
ยายเข็ม
น้องครับโอ้ยขอบคุณเจ้าภาพใหญ่จะสปอร์ตพ่อยงยุทธกับแม่อะไรนะ
นี่ครับ มีคน ท่าน
พ่อยงยุทธกับแม่
ครับ
แม่อะไรนะ
ลืม
ขอบคุณขอบคุณพ่อยงยุทธเด้อสำหรับเนื้อก้อยซอยจุครับ
เนี่ยครับ
ทำมาไหม
จิ้มมึง
พันเนื้อครับ
ใส่อีก
ผมมีเสืออย่างเดียวเนาะ
เขียวนี่ จะบอกเผ็ดเด้
มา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 
มันบอก
ยั่ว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 
โอ้จะพริกนี่บอก
เนี่ยครับ
อย่าใส่มือนะพี่น้องเด้อ
ขอบคุณ ป๋ายงยุทธ
จะได้ยำกบกบดี
เนี่ย
จางไม่เข้ม
ซื้อเนื้อมาให้จุ
เผ็ดบ่หนอไอ้กินก็ต้องบอกว่ากินเลยบ่
เนี่ยครับ
ผ่าน
ชอบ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 
ผ่านไปเลย
ผมครับผมครับ
กินเลยบ่
เข้มเข้มเข้ม
ฮะ
เอาตัวนั้นพี่อาไป
นี่ไงนี่
พี่พี่อ้วนเอาตัวนั้นอันนั้นพี่อาไปเนี่ย
น้ำมันหน่อย มันบ่ขมมันบ่
นี่ แบ่งกันให้ทั่วถึง
มันสิบอกว่าจิ้มสิเนาะ
อ่ะ
พี่อาก็ ก็ตักน้ำจิ้มแบ่งข้างหนึ่งดีหรอก
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะกินเป็น
โอ้กินเพียบอ่ะนี่อ่ะ
เดี๋ยวมันหน่อย
กินเป็นนะ
แบ่งทีมพระเอกนี่มาเด้อมาเด้อลูก
พอดีเนาะ
ต้องใส่ข้าวคั่วอีก
เอาข้าวคั่วใส่อีกลูกยัง
ๆใส่เบิดนั่นน่ะยายเออ ป๋ายงยุทธ
ยัง
คนพะเยานี่ครับ
ซิมมันไงจ้า
ซิมซิมซิม
เอ้ยเพิ่นเห็นอวดตัว
เอายายหั่นอีกยายหั่นอีก
นะหั่นอยู่
นี่
แบ่งเอาลูกคุณ
อืม
เอาถ้วยมาแบ่งเอาเร็ว
เอาโฟมกองโฟมไหม
คุณ
อืมเออ
ผมบ่บ่ผมได้อีกบ่
ผมไม่เดียวค่ะ
เอาดาบ
เดาเลย
ตับ
บ่ค่อยเป็นเนื้อเลยอ่ะ
เคยโอ้กินบ่ค่อยเป็นหน่อยบ่
บ่ค่อยเป็นหรอกเนาะ
เม็ดเนาะ
นั่งแซ่อยู่นะ
นี่นี่อ้วนตับนะ
เอาใส่อยู่ลูกเดี๋ยวเนี่ย
เอฟซีซื้อมาฝากเลยทีนี้ก็จะไป
ก็ถนัดค่ะ
ขอบคุณ
แล้วเพลงอ่ะกินจุ้ไปนะเอาเราจะคิดด้วยดิ
ทีมกินกินทีมงานพระเอกเขารออยู่ นี่ครับ สอยจุ ผักชีนี่นะหอมเนาะเอียงก็
แม่บุกก็บ่กินขมข่อยเอาใส่ขม
ไม่
เอาไม่
เอาใส่อีกพี่อาเออไป
เด้อ
ไปนั่นน่ะ
ครับ
นี่ครับ
คนไม่เด้อแก้วเขาบ่กินขม
มาดับดิ
อันนี้ยังครับ
มา เห็นแล้วน้ำลายแตก
ก็ได้ลูกสวยน้อย
เห็นแล้วน้ำลายแตก ครับ เนี่ยครับ
ๆกินลงไปเดี๋ยวเป็นคนซอยเอง
นี่ครับ แซ่บ
เจ้าของบ่ใส่ขมก็เอามะนาวไป
ๆมาถึงอันนี้ลูกไงซื้อลูกมาให้นะ ก็กินชุดหนึ่งที่เลยซื้อไปให้สองชุด สามชุดให้พี่เบียร์ชุดหนึ่ง
อันนี้เขาเอิ้นอีหยังเนี่ย
นี่แหละลูกเออนี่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 
เอา
เนี่ยลูก
ใส่ถ้วยคนใส่กันได้บ่
แมนใส่ถ้วยนี่
เดี๋ยวจะเอาถ้วย
นี่แหละถามดาบดาบแก
ไหน
คนพื้นที่
ถ้วย มาเดี๋ยวข่อยคนให้ไป จะได้กินน้ำกัน
ได้ละพักครับ
นั่นละพักเอามาแม่ซอยให้อะ
อืมอื้อหือพี่น้องเอาลูกเอาเหมือนกัน ตัวถึง อืมหวานจบเลยเนื้อ หวานเจ็บเลย ครับ เอานายกไหม
เอาเอารอ
กินเป็นไหมมาถึงนี่กินเป็นไหมเดี๋ยวถามก่อน มาถึงภาคเหนือกินแน่ อ้วนฝรั่งไงนี่ โอ้ยดู มาถึงภาคเหนือนี่กินจุเป็นไหม
กินเป็นครับ
นะ
เนื้อซอยจุนี่ของมากของแซ่บ
นะ
แต่ว่าขาดอย่างเดียว
อะไรอีกเลย
สี่สิบดีกรีไม่มี
เอาไม่เอามาจากบ้านด้วย
โอ้วันหลังถ้ามาต้องพกมาด้วย
โอ้มันไม่เหมือนอีสานเนาะ
จวดก็เลยไม่จวดเลย
เทหมดเลยเทใส่เลยนั่นแหละ
นี่ไงนี่ไง
อืม
จวดจวดครับจวดขอบคุณครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับเด้อครับผม
ครับ อืม เนี่ยครับ
ดาบสี่สิบดีกรีไหมดาบ
นี่ไง
สี่สิบไหม
ลู่ลู่เนี่ย
สี่สิบบ่เนี่ยใส่มาไม่เอาเลย
แล้วก็เอามาใส่อีกห้าก็เป็นสี่สิบไง
โอ้อันนี้ทีมงานนางเอกแจกซาลาเปา จาก น้องมิ้วเหรอ
น้องเพลงค่ะ
อ๋อพอหักพอหักน้องเพลง เหรอ
ดูได้ยัง
มีมีพอหัก
น้องมิว
มีหอดพอหัก
อ่ะพ่อขอคำโตๆคำ
ไม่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 
เนี่ย
เอาเพลง
เรือไหมเรือไหม
ทางทางแม่เต้นสองอันแม่เจ๋ว เจ๋ว
เรือยัง
มาครับ เนี่ยไปดูเจ้าของเนื้อ เนี่ยครับ
เอาไปห้องหน้าดีกว่า
สวัสดีครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เมื่อวานเลยเป็นห่วงเลย
เดี๋ยวรู้สิแบ่งปลาทอดมาให้
เสียวิทูลเลี้ยวเลี้ยวเข้าไปเนินสมบูรณ์อะไรวะ
เดี๋ยวถามแม่แล้วเดี๋ยว
ขออนุญาต
ดอกไม้
ทีมงานนะครับพอดีตอนนี้ก็
เดี๋ยวทางหายายโอดเรา
เวลาก็ ใกล้จะสิบหกนาฬิกาแล้ว
อะไรก่อน
ยายโอดไหม
เรามีเวลาเตรียมความพร้อมเดี๋ยวเครื่องปั่นก็ประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาเปิดเลยนะครับ
จันซื้อมาให้
เตรียม backstage เตรียมเครื่องเสียงนะครับสิบเจ็ดนาฬิกาก็ต้องได้ยินเสียงเลยนะครับ
ผู้ช่วยถ้าจะมีอย่าง
เราอยากได้ดอกไม้
ทีมช่างหัก ทีมเวทีเครื่องเสียง เพราะว่าตอนนี้ดูข้างหน้านะครับลมจะมาด้านหน้า พยายามยึดยึดรถด้านหน้าไว้ดี นะครับคิดดูไม่ใช่
ขอบคุณ
เพื่อด้านหลังเนี่ย ต้องดูว่าทิศทางลมมาตรงไหน
คลิปนี้มาก หลายๆอย่าง
บ่แม่นดึงตามเพราะเราต้องดึงทวน นะครับป้องกันด้วย
ขอบคุณป๋ายงยุทธด้วย
แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับเช็คดูของตัวเองให้ดี
เบิ่งบรรยากาศครับ
คิดว่าอีกไม่เกินชั่วโมงก็คงจะข้ามไปนะครับ เป็นบ้านหลังเลยหรอก นะครับบรรยากาศดี
เฮ้ย ดึงมานี่นี่ พอแล้วนี่ดึงนี่ลูก ดึงไปยังทั้งผุดนี่ดึงไป <laughs> เออไปยังอันนี้ดึงไปนี่กันได้อยู่
ของพ่อว่ามาเห็นไอ้ปู
ไปยัง
หัวเต่าเล็กเนี่ย
เตี่ย
ที่เพิ่นย้อนเสียงกับผมแม่
บ่อยู่ไสล่ะ
แม่เกลียดไปทางไหนบ่
อ๋อ เดี๋ยวครับปิ๊บ มามัดนี่มัดนี่ เตรียมพร้อมเลยครับลม กันเลย ระบบ ตอนนี้เบื้องเบื้องหลังก่อนครับ ย่างไปใส่เอาเง่ามัดน้ำกันน่ะหู้น้ำกันน่ะ <laughs> เป็นหัวโลเลยติเฮ้ยเนาะ <laughs> ไปแบกกองขึ้นรถก่อนไปเอาขึ้นเวทีก่อนก่อนสิตีไป <laughs> ครับ บรรยากาศครึมๆทั้งพุ่นไหม พุ่น ก้อนเดียวนี่แหละครับนี่ มันสิตีออกข้างซ้ายขวาหรือที่ขามที่จังไดครับ <laughs> ทั้งพี่กับ ลงโจงครับ นะครับ พอแล้วลงมาแล้วได้แล้วครับ หุงเข่าวติ
บ่ผมหุงไว้แต่มื้อคืนยันหมอมันบูดเลยล้าง
บ่ อ๋อเอาบ่ดิบ่กินอีกดิซั่น อืม เอามัดเถิดพอเอ้ยเงาแปะเฝ้ามัดติละลูก อืม พุ่นละเพิ่น
เล็กเหลาเมื่อกี้เดา
<laughs> ใส่เล็กเลยได้แล้ว <laughs> นี่ครับ โอ้ลมมาแล้วลมมาจากข้างหน้าครับ นี่ครับ มาพี่น้องคลิปนี้สนี่ครับว้าวเนี่ยก้อนนี่แหละครับเนี่ย
มาแล้วนี่เห็นไหม นะครับดูว่าลงมาด้านไหนครับ